สวัสดีจ้าสวัสดีกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมด้วยนะคะ ก็นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ ยังอยู่สกลนครนะคะ วันนี้นะคะก็นะคะ ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำให้เสาห้านะคะ เนื่องจากว่า ควานกินข้าวเสร็จนะคะ กินข้าวอยู่วัดนะคะ มาเป็นเด็กวัดเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะ ว่าวันนี้ก็ประมาณกี่โมงตอนเย็นๆนะคะ หรือประมาณบ่ายๆเที่ยงๆนี่แหละนะคะเนาะ ก็จะได้กลับบ้านนะคะ ก็นะคะ ตอนนี้ล้างเนื้อล้างตัวไว้นะคะ เพราะว่าน้องจะไปไหนต่อคะพี่ขวัญ
ไปแห่อยู่ในตัวเมืองครับผม
จะไปแห่อยู่ในตัวเมืองนะคะ เมื่อวานขับรถอ้อมนะคะ กว่าจะมาเจอวัดนะคะ วัดที่เรามานะคะอู้ใหญ่โตมากเลยนะคะทุกท่านนะคะ ทั้งบางท่านนะคะ ที่อยู่จังหวัดนี้เนาะจะรู้ดีนะคะ ก็นะคะ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็พี่พลอยของเรานะคะ ก็กำลังจะอาบน้ำเหมือนกันนะคะ เตรียมตัวไปอีกวัดหนึ่งนะคะ ไปแห่งาน นะคะเนาะอยู่นคร อยู่วัดพระธาตุ พระธาตุเชิงชุ่มบ่พอ ฮะ พระธาตุอะไรนะ <laughs> นี่นะคะ ไปอยู่ที่พระธาตุนะคะเนาะ ก็นะคะ ทีนี้ โอ้นี่เรนูหมอม ครับ <laughs> นี่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็นะคะนี่นะคะ กำลังจะเดินไปนะคะ ไปหาอะไร ไปหากองกล้วยนะคะ ต้นกล้วยนะคะ วันนี้ได้กินอ้อยต้นกล้วยแล้วก็ พี่พลอยก็ผูกไว้ตรงกอไผ่ใหญ่ๆนี้นะคะ เมื่อคืนนะคะเนาะ ก็น้องควานก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ พากันนอนอยู่ในรถนะคะ นี่นะคะ ก็นะคะ โอ้ยนะคะเนาะ ก็อยากให้มีแบบนี้บ่อยๆนะคะเผื่อที่เนาะ น้องควานจะได้มีคะแนนส่วนนี้นะคะ ที่จะว่ามาซื้ออาหารนะคะ อยากมีบ่อยๆอยากมาครั้งหนึ่งอยู่นานๆ <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้พี่ควานก็กำลังจะเอาเสาห้าไปผูกนะคะ ก็มาเขาบอกว่าให้มาวัดนี้ เขาบอกว่าให้มาที่จะเอาช้างมาเหยียบวัด เพื่อทำให้เกิดสิริมงคลแก่วัดนะคะ เราก็เลยขี่มา แล้วถามว่าระยะทางอ่ะไกลมากค่ะทุกท่านค่ะ เพราะว่า เพราะว่าอีกวัดหนึ่งนะคะ ก็จะแบบอยู่ติดเมืองนะคะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่านะคะ จะอยู่บ้านนอกมากนะคะ เข้ามาก็จะมีแต่แบบ พูดจริงๆนะคะ ถามว่าปากทางเข้ามานะคะ แผงโซลาร์เซลล์นะคะ สุดทางเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ สุดทางเลยนะคะ ตั้งแต่ปากทางเข้านะคะ ตั้งแต่ปากทางเข้าหมู่บ้านนะคะ มานี่จนมาถึงนี่นะคะ จนสุดทางนะคะ ก็นะคะ วัดของเขาก็ใหญ่โตมากเลยนะคะ แต่วัดอะไรเนาะ ปันก็ยังไม่รู้นะคะ ยังไม่ได้ดูป้ายนะคะ พื้นที่ใหญ่มากนะคะ ประมาณ 500 ไร่นะคะ นี่นะคะ แต่ช่วงนี้เขาก็กำลังจัดงานปริวาสอยู่นะคะ จัดงานปริวาสนะคะ เราก็เลยมานะคะ เขาบอกว่าให้มาเหยียบวัด เป็นสิริมงคลแก่วัดนะคะ เสริมโชค เสริมดวง เสริมบารมีเนาะ ให้แก่วัดนะคะ ได้ช้างสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะ มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะ ก็นะคะ ดูนะคะ เสาห้า <laughs> เมื่อวานเหนื่อยใช่ไหมพี่ฟาน
เลยครับผม
เมื่อวานเสาห้าเหนื่อยเนาะ ขึ้นรถมา ตอนนี้พี่ฟานก็จะให้อัดอะไร
กินต้นกล้วยครับผม
กินต้นกล้วย
เพราะว่า
ต้องตัดขึ้นรถด้วยไหม
ตัดขึ้นรถด้วยครับผม
นะคะ ต้องตัดขึ้นรถด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังกินต้นกล้วยอยู่เลยนะคะ เสาห้า อ่ะเพราะมันอ่ะเพราะไอ้เจาะกินแต่หน่วยทางกระหนองนี่ จ้าที่ไหม นี่นะคะ ตอนนี้พี่ควานกำลังตัดไว้นะคะ ตัดไว้ ตัดไว้ ตัด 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 ตัด
เดี๋ยวจะให้นั่นร้านคนขึ้นรถครับ
สมุน นี่นะคะเนาะก็นะคะ ได้มาชมคลิปนี้วิดีโอนี้แล้วนะคะ ในยามเช้าตอนเช้าๆอย่างนี้ จะลงคลิปได้ไหมเนาะพ่อควานนี่นะคะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่นะคะ ก็นะคะ ดูเสาห้าหันหน้ามาแล้ว หันมาแล้ว หันมาแล้ว โอ้ยพ่อ ไม่หยุดเลย ฝักเอาอันใหม่ไปเลยเลยนุ่นอยู่กองตัวเองอยู่ข้างหลังนะ เออ อุ้ย อุ้ย เหยียบแล้ว ได้ปุ๊บ เหยียบปั๊บ อุ้ย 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 จะออกไหมเนี่ย ออกไหมเนี่ย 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 อ้าว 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 ได้กินแล้วครับ นี่นะครับ ดูนะคะ โอ้โห นะคะ ดูท่ายืนของท่านนะคะ ช่างเท่ซะเหลือเกินนะคะ ท่านเนี่ย <laughs> ก็นะคะ ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ เข้ามาดูมาชมคลิปนี้วิดีโอนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับน้องขวัญด้วยนะคะเนาะน้องขวัญก็ต้องขอจบไปกับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ สวัสดีจ้า